พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ใครๆก็ชอบทานพาสต้านะครับ เป็นเมนูอาหารที่ทานง่ายนะครับ ซึ่งวันนี้พาสต้าสูตรที่พลจะนำมาฝาก เชื่อว่าถูกปากคนไทยอย่างแน่นอน เราจะใช้เส้น Angel Hair หรือคาเปลลินี่นะครับ มาผัดคลุกเคล้ากับเนยกระเทียมในสไตล์ Asian ครับ มาพร้อมกับกุ้งอร่อยแน่นอนครับ พาสต้ากุ้งเนยกระเทียมครับ น้ำเดือดแล้วเราใส่เกลือลงไปตามด้วยเส้นพาสต้านะครับ วันนี้เราใช้เป็นคาเปลลินี่เบอร์1ครับ จับเวลานะครับ เราจะต้มทั้งหมด 3 นาที เนื่องจากว่าเส้นตัวนี้นะครับเป็นเส้นที่มีขนาดเล็กมากที่สุด ดังนั้นจึงใช้เวลาในการต้มไม่นานครับ เวลาที่เราต้มเส้นพาสต้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเส้นแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ง่ายมากครับ สังเกตที่ซองของเขาเขาจะมีเขียนไว้เลยครับว่า cooking time ถ้าเป็น normal นะครับหมายถึงว่านุ่มทั้งเส้นเลยเนี่ยคือ 4 นาที ถ้าเป็น al dente ก็คือว่ายังกรึบที่แกนกลางใช้เวลา 2 นาที แต่เนื่องจากว่าเมนูนี้ครับผมต้องการเส้นที่มีความเหนียวนุ่มนะครับไม่ถึงกับนิ่ม แต่ก็ไม่ได้ถึงกับการที่ว่าตัวเส้นต้องกรึบที่แกนกลางพลก็เลยเลือกเวลาในการต้มนะครับให้อยู่ระหว่าง al dente กับ normal นั่นก็คือที่ 3 นาทีนั่นเองครับ เราล้างเส้นผ่านน้ำนะครับเพื่อหยุดความร้อนครับหลังจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำแล้วก็พักเส้นของเราไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำตัวซอสที่จะเป็นน้ำมันเนยพริกกระเทียมนะครับสำหรับตัวพริกเนี่ยเราใช้พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับแช่น้ำจนนุ่มดีหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นแว่นๆเราจะใช้แต่ส่วนของเนื้อพริกตัวเมล็ดพริกเราไม่ใช้ครับ ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็หยิบแต่ส่วนที่เป็นเนื้อพริกออกมาใส่ลงในกระทะนะครับพร้อมด้วยกระเทียมสับพลใช้อยู่ที่ประมาณ4กลีบครับน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะนะครับเราจะผัดนะครับให้กระเทียมของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนกระเทียมเจียวนะครับเหลืองกรอบ สีสวยดีแล้วนะครับปิดความร้อนครับหลังจากที่เราปิดความร้อนแล้วนะครับเราจะใส่เนยลงไปครับ สาเหตุที่เราใส่เนยลงไปตอนหลังนะครับเนื่องจากว่าเนยเนี่ยเขาจะไหม้ง่ายดังนั้นเราจะไม่ใส่เนยลงไปตั้งแต่แรกนะครับและเวลาที่เราใส่เนยลงไปนะครับระหว่างที่เนยละลายเนี่ยเขาก็จะช่วยลดความร้อนของน้ำมันทำให้กระเทียมเนี่ยไม่ไหม้นะครับหลังจากนั้นนะครับกรองครับผมเราก็จะได้กระเทียมเจียวนะครับแล้วก็พริกทอดนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันเนยนะครับที่มีความหอมของพริกกระเทียมนั่นเองครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมกระทะใบย่อมๆเริ่มผัดกันได้เลยครับ เราจะฉ่าให้เส้นแห้งๆนิดหนึ่งนะครับ กุ้งใส่กลับลงไปได้เลยครับ กระเทียมเจียวนะครับที่เราพักไว้ เราพักเขาไว้อย่างนี้นะครับ โดยการไม่คนเลยนะครับ ประมาณสัก1นาทีครับ ได้แล้วครับ ตัวเส้นของเรานะครับ ด้านหนึ่งก็จะมีลักษณะที่เกรียมๆเล็กน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมลงจานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นเส้นพาสต้าคาเปลลินีนะครับ หรือที่เราคุ้นเคยในชื่อของ Angel Hair นะครับ ผัดมาในรสชาติแบบสไตล์ Asian และนี่ก็คือพาสต้ากุ้งเนยกระเทียมครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ